ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นการพัฒนาเชียงแสนให้เป็นเมืองท่าค่ะ คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการ ติดตามการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ หารือแนวทางการพัฒนาเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ให้เป็นเมืองท่า Port City ค่ะ ที่ด่านศุลกากรเชียงแสนนะคะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นายสมศักดิ์โชติรัตนสิริที่ปรึกษากรรมาธิการในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการ ติดตามการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ เป็นประธานในการประชุมแนวทางการพัฒนาเมืองท่าหรือ Port City โดยมีนายจิรชัยมูลทองโรยที่ปรึกษากรรมการกรรมาธิการในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการ ติดตามการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ พร้อมด้วยนายเฉลิมศักดิ์จันทรทิม รองประธานคณะคณะอนุกรรมาธิการคนที่สองค่ะ ประชุมร่วมกับนายสุรนาถสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงราย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมค่ะ
ครับก็มีหลากหลายภาคส่วนเลยนะครับที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับสำหรับเรือขนส่งสินค้าในปัจจุบันเนี่ยนะครับมากที่สุดเนี่ยตอนนี้เป็นเรือสัญชาติลาวนะครับจำนวนกว่าห้าร้อยลำครับสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผักและก็ผลไม้ปัจจุบันเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่อนุญาตให้มีการขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับแต่ว่าการขนส่งสินค้าต่างๆก็สามารถที่จะขนส่งได้ตามปกติโดยเรือขนส่งสินค้าทุกลำจะต้องมีการติด จี พี เอส เพื่อให้สามารถติดตามตำแหน่งของเรือได้นะครับโดยสินค้าส่งออกส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนส่งไปยังประเทศจีนครับแต่เนื่องจากว่าน้ำโขงนั้นมีความเชี่ยวมากขึ้นทำให้ใช้เวลาในการขนส่งค่อนข้างนานกว่าปกตินะครับทำให้สินค้าไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้อาจจะเกิดการเน่าเสียในการนี้นะครับคณะกรรมาธิการก็ได้มีการลงเรือแล้วก็ที่ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ชมทัศนียภาพชายแดนลุ่มน้ำโขงพร้อมทั้งหารือถึงกลยุทธ์ในการขนสินค้าระหว่างประเทศให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ